ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่สองของรายการเปิดตำนานเครื่องรางนะครับ
ครับ
เบรกนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของวัดทรงเสวยนะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์งานส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
ครับ
ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธนะครับมีมียังไงบ้างฮะอาจารย์
นะ ก็มีหลาย ๆ อย่างนะฮะ
ครับ
ก็คือพิธีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
นะครับเขาเรียกว่างานเนี้ยเป็นกิจกรรมส่งท้ายกันแน่ ๆ เลย แล้วก็ต้อนรับปีใหม่กันชัวร์ๆเลยนะครับ
ครับ
ในงานก็จะมี ในงานจะมีการสวดมนต์ข้ามปี
อ่า
นะครับและพิธีเททองหล่อพระพิฆเนศปรางโชคดี
ครับ ครับทรงทรงหน้าเกี้ยว
พิมพ์มีหน้าเกี้ยวทรงหน้าเกี้ยวด้วยนะครับ
ครับใช่ครับ
ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จโชคลาภสมความปรารถนาของทุกๆคนที่มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจและมีความเคารพนับถือนะครับ
ครับ ครับ
ณ วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
อำเภอวัดสิงห์ ครับ
จึงขอเชิญชวนครับท่านผู้ชมครับขอเชิญทุกท่านเลยนะฮะไปร่วมงานเชิญทุกๆคนชาวพุทธและก็พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั่วกันเข้าร่วมกิจกรรมมหากุศลเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะฮะและความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้าในปี
ฮะ ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับท่านใดที่ไม่ทราบเส้นทาง
นะครับ ครับ
ก็โทรมาถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ
ครับ
นะครับมีมี call center เราให้คำแนะนำในการเดินทาง
ครับโทรมาถามกันก่อนกันหลง
นะครับ ครับ
นะแต่คงจะไม่หลง
สอบถามรายละเอียดงานว่ามีกิจกรรมเมื่อไหร่ยังไงมีอะไรบ้างรายละเอียดเชิงลึกเลย
ครับ ครับ ครับ
โทรมาถามได้
กิจกรรมของเราจะจัดขึ้นในวันที่
นะครับ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดทรงเสวยนะครับ
ครับ
เริ่มกันตั้งแต่ สองทุ่ม
สองทุ่มเลย
ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
จะมีพระสงฆ์เริ่มนะฮะเจริญพระพุทธมนต์
ครับ
พิธีสวดพันยักษ์พิธีสวดนพเคราะห์
อืม
ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรพร้อมกันนี้ขอเชิญศิษยานุศิษย์ผู้เคารพศรัทธาเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเข้าร่วมพิธีมหามงคล
อืม ครับ
นะครับ เททองหล่อพระพิฆเนศปรางโชคดีต้นแบบขนาดยี่ขนาดสองเมตร
สองเมตรเลย
สองเมตรสูงนะสูงสองเมตร
ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลายที่เข้าร่วมพิธีกันในวันนั้นนะครับ
ครับ เรียก
วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเวลา
ครับ
บ่ายสองโมงหรือ สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
เก้านาที
เราจะเริ่มกันแต่เวลานั้นเป็นต้นไปเลยนะครับ
อืม
สอบถามได้ก็ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอ
ครับก็เรียกว่าใครที่ดวงชงดวงตก
นะฮะ ครับ
อยากจะรับโชคปีใหม่
นะฮะ
อยากได้โชคดีอยากมีความโชคดีในตัวนะครับสำหรับปีหน้าที่จะถึงนี้
ครับ นะฮะ
ก็ไม่ไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้เป็นอย่างยิ่งเลย
ไม่ควรจะพลาด นะ
แล้วก็ที่สำคัญตอนที่แล้วอาจารย์บอกว่าการสวดพันยักษ์นี่เป็นเรื่องที่
น่ากลัว
ดีมากแล้วก็เป็นมงคล
เป็นเรื่องคนไม่เคยเห็นเป็นเรื่องน่ากลัวนะเพราะในงานเนี่ยจะมีใครสักกลิง
อ่า ครับ
สักเสือเพ่น
ครับ
นะฮะสักผีเสื้อสักครุฑสักสักสักงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรก็ต่างต่างๆมันจะมีเริ่มเมื่อได้ฟัง
อ่า อ่า ครับ
การสวดพันยักษ์เนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไป
บทสวด ครับ
นะเหมือนกับเราปลุกพระแหละเหมือนกับปลุกของเงี้ย
ครับ อ่าโหย
นะ
บทสวดจะโหยหวนมาก
ครับ
ได้ยิน ผมเคยเดินทางไปถ่ายทำที่วัดนี่ฮะ วัดทรงเสวยเนี่ย
ครับ
เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็จัดงานทุกปี
อือฮึ
ก็มีสวดพันยักษ์แบบนี้แหละฮะ
ครับ
ก็โอ้โห ของขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยครับ ผมก็วิ่งตามไปถ่ายแทบไม่ทัน เพราะว่าตอนแรกก็พยายามสังเกตอยู่ พอปีที่สองที่สามเราเริ่มรู้แล้วอ๋อ
ครับ
จะมีแน่นอน เราก็เดินตะเวนเลย
ครับ
เล็งเลย ใครเริ่มมีอาการ มือไม้สั่นปุ๊บ เอาละ ผมก็กล้องมาจ่อเลย
สักพักเดียวเลยขึ้นเลย
<laughs> ครับ สักพักเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยประคองพยุง พระสงฆ์ก็เข้ามาพรมน้ำมนต์
ครับ
นะครับก็
นะฮะ
เรียกว่าเป็นการไล่สิ่งไม่ดี
สิ่งไม่ดี
ออกไปจากตัว
พวกพวกพวกบางทีพิทูมีของดีอยู่ในตัวแล้วแต่ก็ยังมีพวกคุณไสยต่างๆ
ครับ ครับ
อาจจะมีการเขาเรียกอะไรเล่นเล่นของกันอ่ะ
อ่า
แกมีของดีฉันก็ฉันมีของดีฉันก็เอาใส่แกอ้าวแกมีของดีแกก็มาใส่ฉันต่างต่างต่างโต้ตอบกันอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
ถ้าถ้าไปเจอคาถา
ฮะ
พิธีสวดพันยักษ์เนี่ยมันจะขึ้นเลย
ครับ
สิ่งร้ายๆนี่ก็จะละลายคลายไปโดยน้ำมนต์ที่หลวงพ่อหรือว่าที่พระท่านได้พรม
อ่า ครับ
นะอันนี้ก็น่าตื่นเต้นนะครับ
ครับ
ไปเที่ยวกัน
เรียกว่าไม่ควรพลาดเลยสำหรับกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธที่วัดทรงเสวย
ครับ ครับ ก็ทรงเสวย
จริงๆงานเริ่มสองทุ่มแต่ว่าผมอยากให้ไปตั้งแต่กลางวันเลยครับ
อ่าไป
ไปไปเที่ยวชมไปสถานที่ต่างๆของชัยนาทนี่มีเยอะฮะ
ครับ
สวนนก
สวนนกเขื่อนชัยนาท
แล้วก็ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ยังจะมีวัดต่างๆที่มีชื่อเสียงและเป็นวัดสำคัญสำคัญเป็นจุดเด่นของประเทศไทยเลย
ครับ ครับ
อย่างอ่า
วัดปากคลองมะขามเฒ่า
วัดปากคลองมะขามเท่าอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ
ก็น่าสนใจ
น่าสนใจนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันมากันที่วัดทรงเสวยกัน
ครับ ครับ ก็อยู่ตั้งแต่บ่ายไปจนข้ามวันเลย
นะ อาหารการกินที่วัดคงจัดไว้
นะฮะ โอ้เรียบร้อยฮะ ท่านดูแลเรื่องนี้ดีมากครับเพราะว่า
อ่า
ผมเดินทางไปถ่ายทำเที่ยวทีไรนะฮะอาจารย์ ไม่เคยมีคำว่าขาดเรื่องอาหารการกิน
อือฮึ
แม่ครัวจะจะเรียกเลยช่างภาพกินหรือยัง ช่างภาพทานอะไรหรือยัง
ครับไม่
มีการเก็บไว้ให้ด้วย
เก็บให้ด้วยเลย
แม่ครัวน่ารักมาก <laughs> นะฮะ
นะแต่จุดสำคัญอีกนิดหนึ่งนะเขาบอกถ้าไปงานใหญ่ๆแล้วคนเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องระมัดระวัง
อ่า
เราไม่เราไม่รู้ว่าคงไม่มีหรือไม่มีเราไม่รู้
ครับ
มีหรือไม่เราไม่สนใจ
ครับ
สิ่งมีค่าต่างๆนะฮะถ้าจะไปเงี้ยเราไม่ต้องเอาไปก็ได้
ครับ
นะหรือจะเก็บไว้ในที่ในรถในอะไรก็แต่ก็ต้องระวังด้วยอย่าเอาไปดีกว่า
ครับ เก็บไว้ที่ที่พัก
อ่า อ่าฮะ
ใครไม่มีที่พักก็สุวรรณารีสอร์ท อันนี้อันนี้ทางที่นี่ท่านอุปถัมภ์ที่วัดทรงเสวยอยู่
อ่า อ๋อ
อ่า ไปไปพักได้ บรรยากาศดีฮะห้องพักสะอาดหรู
ครับ มีรปภดูแลพระ
สวย อยู่ริมแม่น้ำเลยครับตอนเช้ามานี่ก็มาทานอาหารเช้า
โอ้โห ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้น โอ้ยบรรยากาศดีครับอาจารย์
อือฮึ นะ
คือไปชัยนาทนี่คือสุขกายสบายใจอิ่มบุญ
อิ่มบุญ
ครับ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วย
ได้ความสุข ได้ความสุขได้พบสิ่งดีๆที่เราไม่เคยพบเคยเห็น
ครับ
นะครับ
ครับ
ช่วงต่อไปนี้นะท้ายๆรายการของเราเราที่เรียนให้ทราบ
ครับ
เราจะพบกับผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเหรียญเก่าๆคณาจารย์ต่างๆรุ่นเก่าๆ
อืม ครับ
นั่นก็คือคุณออสเลี่ยมทอง
ครับ
พร้อมทั้งเรื่องราวต่างๆของที่คุณออสได้ มีกิจกรรมทำอยู่ในร้านนะฮะ
ครับ
ออสเลี่ยมทองจะให้พบกับเกจิอาจารย์รุ่นเก่าแล้วตามมาด้วยเกจิอาจารย์รุ่นใหม่
ฮะ ครับ
โดยคุณพยนต์ลำปางจะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษม
ครับ ครับ
จากจังหวัดลำปางนะขอเกริ่นนิดนึงว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยบางคนไปอาไปอ้างว่าท่านจะมาปลุกเสกที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ครับ
จริงๆท่านไม่ไปนะฮะ
อ๋อท่านอยู่กับที่เลย
เฉพาะ อยู่กับที่นอกจากว่า
ครับ
มีใครสร้างวัตถุมงคลแล้วก็ไปให้ท่านปลุกเสกในสุสานไตรรัตน์นะท่านจะทำให้ แต่โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับ
อื ม
กรมทหารต่างๆเนี่ย
ครับ
ท่านจะทำพิธีอย่างดีและปลุกเสกให้
อืม
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ทางเหนือ
ทางเหนือ
ท่านหนึ่งที่น่าสนใจ
สนใจนะครับ
นะครับ
งั้นช่วงนี้เราให้ท่านติดตามกันเลยครับ
ครับ
ก่อนที่จะพบกับสิ่งที่เราบอกไว้พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เชิญครับ